เห็นผมโพสต์ผมอะไรผมบอกว่าเฮ้ยอย่าไปหยุดนะแต่รัฐบาลพยายามหยุดที่เส้นปฏิบัติการ
อืม
เส้น1 ต่อ 5 ผมบอกไม่ได้ถามันหยุดอีกมันจะเหมือนเดิมมันอยู่ข้างบนได้อีก
อืม อืม้ อืมล้ำเข้าไปก่อนยังไงก็เจรจาคุยกันทีหลังค่อยว่ากันอีกใช่ไหม
ไม่ต้องเราต้องไปยึดภูมิประเทศสำคัญไม่ให้มันขึ้นมา
อ่า อืม
แต่ถ้าเราอยู่ตรงนี้แล้วยังมีเส้นตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
เหมือนเดิมอืม
ไม่จบ
อืม
ใช่ไหม <laughs> เราเข้าใจภาพที่มันจะเกิดขึ้น จบ
ถ้าภาพแรกที่หลายคนนึกถึงปราสาทตาควายคือ location ถ่ายรูปสวยๆ ตามแนวชายแดนนะครับ การพูดคุยของเราวันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองนั้นไปเลย
ค่ะ เพราะความจริงมันต่างกันเยอะเลย
ใช่ครับ ความเป็นจริงในพื้นที่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องโบราณสถานสวยงาม แต่เป็นกฎของพื้นที่สูง ใครคุมที่สูงได้ คนนั้นคุมเกม แต่ถ้าพลาดเมื่อไหร่ พื้นที่ข้างล่างก็จะกลายเป็นเป้าทันที วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์กันครับ โดยจะพุ่งเป้าไปที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ชื่อว่าเนิน 350 เพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมพื้นที่ที่กว้างแค่ไม่กี่ร้อยเมตร ถึงกลายเป็นเหมือนกับหัวใจของสมรภูมินี้ไปได้ โดยอ้างอิงข้อมูลจากหลายที่เลยครับ ทั้งไทย PBS PPTV ไทยโพสต์ แล้วก็แถลงการณ์จากกองทัพด้วย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะเป้าหมายของเราวันนี้ไม่ใช่แค่การมารายงานว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คือการวิเคราะห์กลไกที่อยู่เบื้องหลังการปะทะมากกว่า เราจะมาดูกันว่าทำไมเนิน 350 ถึงมีความสำคัญทางยุทธวิธีขนาดนั้น แล้วเทคโนโลยีสมัยใหม่มันเปลี่ยนโฉมหน้าการรบในพื้นที่แคบๆแบบนี้ไปได้ยังไง และสุดท้าย ราคาที่ต้องจ่ายสำหรับพื้นที่ตรงนี้มันคืออะไรกันแน่
ครับผม งั้นเรามาเริ่มปูพื้นกันก่อนเลยดีกว่า ที่ว่าปราสาทตาควาย จริง ๆ แล้วมันไม่ควรจะเป็นสนามรบด้วยซ้
ใช่ค่ะ
ำในทางหลักการแล้ว ตัวปราสาทคือโบราณสถาน ไม่ใช่ค่ายทหาร ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับ ทางอธิบดีกรมศิลปากรเคยให้สัมภาษณ์ไว้ชัดเจนเลยว่า ตามหลักสากลไม่ควรใช้โบราณสถานเป็นที่มั่นทางทหาร
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ แล้วมันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกในมุมของกฎหมายระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอนุสัญญาเฮกที่ว่าด้วยการคุ้มครองทรัพย์สินทางวัฒนธรรมในภาวะสงคราม คือเขาห้ามเลยนะคะว่าห้ามใช้มรดกทางวัฒนธรรมในทางทหาร สถานการณ์นี้มันเลยสร้างภาวะที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกให้กับฝ่ายไทยมาก
อืม
เพราะพอมีรายงานว่ากำลังของฝ่ายกัมพูชาใช้พื้นที่ปราสาทเป็นที่มั่นเนี่ย มันก็บีบให้การตอบโต้ใด ๆ ก็ตามต้องทำอย่างระมัดระวังที่สุดเลยค่ะ
เพื่อไม่ให้ตีปราสาทเสียหาย
ถูกต้องค่ะ ซึ่งนอกจากจะเป็นเรื่องน่าเสียดายทางวัฒนธรรมแล้ว ยังอาจจะกลายเป็นประเด็นระดับนานาชาติได้อีก
กลายเป็นว่าต้องสู้ไป แล้วก็ต้องคอยระวังไม่ให้โบราณสถานพังไปด้วย โจทย์ยากจริง ๆ ครับ แต่ก็นั่นแหละครับ โบราณสถานอาจจะไม่อยากอยู่ในสงคราม แต่สงครามมันไม่เคยถามความรู้สึกใคร มันถามแค่ว่าใครคุมพื้นที่ ซึ่งนั่นก็คือสะพานที่พาเราข้ามมาสู่พระเอกตัวจริงของเรื่องราวในวันนี้
เนิน 350
ใช่ครับ เนิน 350
และนี่คือจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมดเลยค่ะ จากการปะทะเพื่อปกป้องสัญลักษณ์ ไปสู่การต่อสู้เพื่อชิงความได้เปรียบทางยุทธวิธีของจริง
ถูกต้องครับ เนิน 350 คือจุดสูงข่มที่อยู่ใกล้ปราสาทตาควายมาก ชื่อ 350 ก็น่าจะมาจากระดับความสูง 350 เมตร จากระดับน้ำทะเล แต่ที่สำคัญกว่าตัวเลขคือระยะห่างครับ ข้อมูลจากไทย PBS บอกว่าเนินนี้อยู่ทางตะวันตกของปราสาทตาควาย แค่ประมาณ 300 เมตรเอง
300 เมตร ใกล้มากนะคะ
ไกลมากครับ ผมอยากให้ลองนึกภาพตามนะ 300 เมตรในชีวิตเรา คือระยะเดินไปร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอยสบายๆ แต่ 300 เมตรในสนามรบ ที่มีฝ่ายตรงข้ามอยู่บนที่สูงกว่า มันคือระยะเดินเข้าเลน sniper ชัดๆเลย
คำว่าจุดสูงข่มหรือ commanding high ground เป็นหลักการพื้นฐานทางการทหารที่อยู่กับสงครามมาเป็นพันปีเลยค่ะ ไม่ว่าเทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปแค่ไหน แต่ภูมิประเทศก็ยังเป็นปัจจัยชี้ขาดเสมอ
ครับ
หลักการมันง่ายแต่ทรงพลังมาก คือใครคุมที่สูงจะได้เปรียบ 3 เรื่องหลักๆ 1. คือการตรวจการ คุณจะเห็นข้าศึกได้ก่อนได้ไกลกว่า
อ่าฮะ
2. อำนาจการยิง คุณยิงกดดันพื้นที่ข้างล่างได้ดีกว่ามาก และ 3. การกำบัง หาที่ซ่อนที่ป้องกันตัวเองได้ง่ายกว่า ในขณะที่ฝ่ายที่อยู่ต่ำกว่าต้องบุกขึ้นไปในที่โล่ง
เท่ากับเป็นเป้านิ่งให้เขาเลย
ใช่ค่ะ เปิดเป้าให้โจมตีได้ตลอดเวลา
ซึ่งก็ตรงกับภาพรวมตามรายงานข่าวเป๊ะๆเลยครับ ที่สรุปว่าแม้ฝ่ายไทยจะคุมพื้นที่ตัวปราสาทได้นะ แต่เนิน 350 ที่อยู่ข้างๆ กันนี้แหละ ที่ทำให้ฝ่ายกัมพูชามีความได้เปรียบในฐานะจุดสูงข่มแล้วก็ทำให้มันกลายเป็นจุดปะทะที่หนักหน่วงแล้วก็สูญเสียมากที่สุด
แล้วสิ่งที่น่าคิดต่อไปก็คือ สถานการณ์มันไม่ได้จบแค่หลักการรบแบบเดิมๆนะคะ แต่มันถูกยกระดับความอันตรายขึ้นไปอีก ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งทำให้ความได้เปรียบของที่สูง มันสูงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลย
มาถึงแพทช์ใหม่ปี 2568 แล้วสินะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
เพราะสนามรบทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่ทหารราบกับปืนไรเฟิลอีกต่อไปแล้ว แต่มันมีตัวแปรใหม่ๆ เข้ามาเต็มไปหมด ตามรายงานสรุปของกองทัพภาคที่ 2 ที่สื่ออย่างไทย PBS กับผู้จัดการออนไลน์เอามาเสนอเนี่ย บอกว่าฝ่ายกัมพูชาไม่ได้ใช้แค่ปืนเล็กยาว แต่มีการใช้จรวดหลายลำกล้อง BM-21
BM-21
ใช่ครับ ยิงเข้ามาในพื้นที่ และที่สำคัญคือมีการใช้โดรนหรือ UAV
โดรนมาแล้ว
มาแล้วครับ ทั้งใช้โจมตีโดยตรง และที่อันตรายกว่านั้นคือใช้หาพิกัด GPS ให้กับเป้าหมายด้วย
การมาของโดรนนี่คือตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริงเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ในอดีตการพรางตัวหรือหาที่กำบังจากมุมมองภาคพื้นดินยังพอทำได้ แต่พอข้าศึกมีดวงตาอยู่บนฟ้า ที่การซ่อนตัวมันกลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้นมหาศาล
อืม
แล้วพอนำเทคโนโลยีโดรนไปรวมกับความได้เปรียบของจุดสูงข่มที่มีอยู่แล้ว มันเลยเกิดเป็นการผนึกกำลังที่น่ากลัวมาก มันคือการเปิดโหมดเห็นก่อน ชี้เป้าก่อน ยิงก่อนได้แบบสมบูรณ์แบบเลย
โอ้โห
ทหารราบที่อยู่ข้างล่าง ไม่ใช่แค่ต้องระวังการยิงจากเนินเขา แต่ยังต้องระวังการถูกตรวจจับจากบนฟ้าด้วย มันเป็นแรงกดดันทางจิตใจที่สูงมากค่ะ
พอเจอเกมรบรูปแบบใหม่ที่มันทั้งกดดันทั้งอันตรายขนาดนี้ ก็ไม่แปลกที่จะเกิดแนวคิดสายแข็งขึ้นมาครับ ไทยโพสต์เคยนำเสนอมุมมองของพลโทกนกเนตรากเวสนะ ที่มองว่าถ้าไม่จัดการปัญหานี้ให้เด็ดขาด มันจะกลายเป็นมรดกให้ลูกหลาน ที่ต้องมารับมือกับสถานการณ์ที่หนักกว่าเดิมอีก นี่เลยเป็นที่มาของแนวคิดที่ว่าต้องจัดเต็ม ทุบให้เดี้ยง
ถ้าเราจะวิเคราะห์แนวคิดทุบให้เดี้ยงในเชิงยุทธศาสตร์นะคะ มันก็คือการประยุกต์ใช้หลักนิยมอำนาจการยิงที่เหนือกว่า หรือ superior firepower
อำนาจการยิงที่เหนือกว่า
ใช่ค่ะ คือการใช้กำลังอาวุธที่รุนแรงและเด็ดขาด แต่มันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันนะคะ เพราะการใช้กำลังที่เหนือกว่าก็เสี่ยงที่จะทำให้สถานการณ์บานปลายได้
ครับ
การตัดสินใจใช้แนวทางนี้เลยต้องพิจารณาอย่างรอบคอบมาก
ซึ่งการปฏิบัติการที่สะท้อนแนวคิดนี้ได้ชัดที่สุดก็คือ การใช้กำลังทางอากาศ นั่นคือการส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 หรือ F-16 เข้าไปปฏิบัติการ แต่ตรงนี้ต้องย้ำให้ชัดเจนตามแถลงการของโฆษกกองทัพอากาศนะครับว่า เป้าหมายไม่ใช่การทิ้งระเบิดแบบปูพรม
อ๋อ เป็นการโจมตีแบบเจาะจง
ใช่ครับ เป็นการโจมตีเจาะจงไปที่สป5ซึ่งก็คือคลังอาวุธกระสุน วัตถุระเบิด โดยเฉพาะคลังที่ใช้เก็บจรวด BM-21 ที่เป็นตัวปัญหาหลักนั่นแหละครับ
การเลือกเป้าหมายแบบนี้สำคัญมากในเชิงยุทธศาสตร์ค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะลดทอนขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้าม ไม่ใช่การโจมตีเพื่อทำลายล้างอย่างเดียว
เหมือนไปตัดท่อน้ำเลี้ยงเขา
ถูกต้องค่ะ ถ้าไม่มีจรวดให้ยิง ความรุนแรงในการโจมตีก็จะลดลงอย่างชัดเจน ซึ่งข่าวสดก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่า ปฏิบัติการครั้งนั้นสามารถทำลายคลังจรวดไปได้เยอะมาก แล้วก็เน้นการใช้อาวุธนำวิธีที่มีความแม่นยำสูงด้วย
มากครับ ถึงแม้ F-16 จะทำลายคลังอาวุธที่อยู่ไกลออกไปได้ แต่สำหรับตัวเนิน 350 เอง สถานการณ์กลับต่างออกไปเลย
ใช่ค่ะ และนั่นคือข้อจำกัดพื้นฐานของกำลังทางอากาศที่หลายคนอาจจะลืมนึกถึง อำนาจทางอากาศสามารถทำลายล้าง กดดัน ตัดกำลังบำรุงได้ยอดเยี่ยมมาก แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำไม่ได้คือการเข้ายึดครองพื้นที่
ซึ่งประเด็นนี้ทาง PPTV เคยรายงานไว้น่าสนใจมากครับ ถึงเหตุผลที่ว่าทำไมกองทัพถึงไม่ใช้ F-16 ทิ้งระเบิดใส่เนิน 350 โดยตรง
ทำไมล่ะคะ
คำตอบมันเรียบง่ายแต่เจ็บปวดมากครับ คือแนวรบมันชิดกันมากเกินไป
อ๋อ
จนเสี่ยงที่จะเกิดการยิงพลาดเป้า หรือที่เราเรียกว่า friendly fire ไปโดนฝ่ายกันนั่นเอง
ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือ คุณอยากจะใช้ท่าไม้ตายที่แรงที่สุด แต่เพื่อนร่วมทีมของคุณกำลังยืนกอดคอกับศัตรูอยู่ จะปล่อยพลังออกไปยังไงไม่ให้โดนเพื่อนล่ะ
ในศัพท์ทางการทหารเรียกสถานการณ์แบบนี้ว่า danger close ครับ
Danger close ใช่ค่ะ เป็นภาวะที่อันตรายและบีบคั้นการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชาอย่างที่สุด เพราะมันหมายความว่า คุณใช้อาวุธหนักที่มีรัศมีการทำลายล้างกว้างๆไม่ได้อีกต่อไป การรบจึงถูกบีบให้กลับมาพึ่งพากำลังทหารราบเป็นหลัก
พอภาพเป็นแบบนี้แล้ว มันก็ชัดเลยว่าภาระทั้งหมดถูกผลักมาให้กับทหารราบที่อยู่ภาคพื้นแบบเต็มๆ ลองนึกภาพตามนะครับ การต้องเคลื่อนที่ขึ้นไปบนเนินเขา ที่ฝ่ายตรงข้ามครองที่สูงอยู่แล้ว แถมยังมีโดรนคอยสอดแนมจากฟ้าตลอดเวลา
มันคือฝันร้ายของทหารราบเลยค่ะ
ใช่ครับ
และนั่นคือจุดที่นำเราไปสู่ประเด็นที่หนักอึ้งที่สุด คือราคาที่ต้องจ่าย หรือที่อาจเรียกว่า blood tax ราคาที่ไม่ได้วัดกันด้วยเงิน แต่วัดกันด้วยชีวิตและเลือดเนื้อของกำลังพล
ครับ ข้อมูลจากไทย PBS รายงานอย่างตรงไปตรงมาเลยว่า แนวรบตาควายเนิน 350 มีการปะทะหนักและมีการสูญเสียกำลังพลเกิดขึ้นจริง และที่สะเทือนใจไปกว่านั้น คือมีรายงานที่ระบุว่า ภารกิจนำร่างทหารที่เสียชีวิตออกจากพื้นที่ทำได้ยากลำบาก เนื่องจากการปะทะที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและรุนแรง นี่คือความจริงที่เราอาจจะไม่ได้เห็นในข่าวพาดหัวหลักๆ ครับ
นี่คือความจริงอันโหดร้ายของสงครามค่ะ การวางแผนบนแผนที่ การขีดเส้นกำหนดเป้าหมาย ทุกอย่างดูเป็นระเบียบควบคุมได้ แต่เมื่อถึงสถานการณ์จริงในสนามรบ มันจบลงด้วยชีวิตของทหารที่อยู่แนวหน้า ทุกตารางเมตรของจุดสูงข่มที่เราคุยกันมาตลอด ล้วนแลกมาด้วยความกล้าหาญ การเสียสละ และบางครั้งก็คือชีวิตของพวกเขาทั้งสิ้น การจะเข้าใจความสำคัญของเนิน 350 ได้อย่างแท้จริง เราต้องไม่ลืมต้นทุนที่เป็นมนุษย์ส่วนนี้เลย
เอาล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมด ผมขอสรุปสั้นๆ แบบนี้เลยว่า เนิน 350 คือกล่อมดวงใจของสมรภูมินี้ ถ้าเราได้ยินข่าวว่าสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย แต่ในรายงานยังบอกว่าเนิน 350 ยังคงเป็นพื้นที่ปะทะ ก็ให้แปลได้เลยว่าเรายังไม่ชนะ สงครามชิงความได้เปรียบนี้ยังไม่จบครับ
เป็นการสรุปที่สะท้อนความเป็นจริงทางยุทธวิธีได้ชัดเจนมากค่ะ ความเชื่อมโยงของพื้นที่มันเป็นแบบนั้นจริง
ใช่ครับ ปราสาทตาควาย ถ้าได้มาโดยไม่มีเนิน 350 คอยคุมอยู่ ก็อาจเป็นแค่โบราณสถานที่ป้องกันได้ยาก แต่ถ้าใครสามารถยึดครองและควบคุมเนิน 350 ได้อย่างเบ็ดเสร็จ คนนั้นคือผู้กุมชะตาของพื้นที่โดยรอบทั้งหมด ดังนั้น แนวคิดทุบให้เดี้ยงแล้วจบที่รุ่นเรา มันก็ผูกอยู่กับแก่นคิดเดียวกันนี้แหละครับ คือการยอมจ่ายต้นทุนที่สูงในวันนี้ เพื่อไม่ให้ปัญหานี้ถูกส่งต่อไปเป็นมรดกที่อันตรายยิ่งกว่าให้กับคนรุ่นหลัง
ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้นะคะ ต้องขอย้ำอีกครั้งว่าการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้มาจากรายงานข่าวและแถลงการต่างๆ ที่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ และไม่ว่าสถานการณ์ความขัดแย้งจะรุนแรงแค่ไหน หลักการสากลที่สำคัญที่สุดที่ทุกฝ่ายต้องยึดถือก็คือ การคุ้มครองพลเรือนจะต้องมาก่อนเสมอ สถานการณ์ที่เนิน 350 นี้ เป็นเครื่องย้ำเตือนว่าสงครามชายแดนในศตวรรษที่ 21 นั้น ซับซ้อนและมีเดิมพันสูงกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ
แล้วเราจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ การต่อสู้เพื่อชิงพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่มีขนาดเล็กแต่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเช่นนี้ มันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจว่า ในสมรภูมิยุคใหม่ที่เทคโนโลยีทำให้พื้นที่เล็กๆ กลายเป็นจุดชี้ขาดได้ ชาติหนึ่งจะสร้างสมดุลระหว่างความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ที่ต้องเอาชนะให้เด็ดขาด กับต้นทุนที่เป็นชีวิตมนุษย์และกฎการปะทะสากลได้อย่างไร และเส้นแบ่งที่มองไม่เห็นระหว่างความจำเป็นทางทหาร กับการยกระดับความขัดแย้งที่อาจจะบานปลายจนควบคุมไม่ได้นั้น ควรจะขีดไว้ที่ตรงไหนกันแน่ครับ
มีเสียงใครบางคนเคยถามไว้เธอหามีไว้ทำไมพูดง่ายเหลือเกินเขาเห็นแค่ภาพในจอไม่เคยเห็นเลือดจริง ไม่เคยยืนกลางคืนที่เสียงปืนมันไกลเกิน เขาบอกสองคนไม่เก่งไปตายผู้เหมือนมันเป็นเกมในมือถามหน่อยเธอคุณชายเคยฝึกเคยเจ็บเคยยืนตรงนี้หรือยัง อย่าเก่งแต่วิจารณ์ในที่ที่ไม่มีความเสี่ยง ทุกวินาทีตรงนี้ มันแลกด้วยชีวิตจริง เราไม่ได้ขอคำสรรเสริญ ไม่ต้องการใครมาย้อยยอ แค่ขออย่าดูถูกคนที่ยืนแทนพวกคุณตรงนี้ ถ้าแผ่นดินยังชื่อว่าบ้านเธอคนข้างหลังยังหลับได้ดี เพราะมีใครยืนอยู่ข้างหน้า ตรงนี้คือเหตุผลที่เรายืน เราไม่ได้เกิดมาอยากเป็นฮีโร่แค่ไม่อยากเห็นใครต้องหนีแม่โทรมาบอกให้ระวังตัวพ่อบอกทำหน้าที่ให้ดี เราไม่ได้เก่งกว่าคนอื่น แค่รับหน้าที่ที่หนักกว่าในวันที่คุณด่าเรายังต้องออกเดินลาดตระเวนต่อไปย่อพูดง่ายตอนอยู่หลังคีย์บอร์ดพิมพ์คำรายการแต่ไม่เคยรับแรงสะท้อนลองมาอยู่ตรงนี้ดูสักคืนจะรู้ว่าคำว่ากล้าไม่ได้เกิดจากการพูดก่อน นี่ไม่ใช่เรื่องการเมือง ไม่ใช่ฝ่ายไหนทางนั้น นี่คือเรื่องของคนธรรมดาที่เลือกยืนเมื่อคนอื่นเลือกหันหลัง ถ้าคุณไม่เห็นค่าอย่างน้อยอย่าดูถูกเพราะสิ่งที่คุณเรียกว่าไม่จำเป็น คือสิ่งที่ปกป้องคุณอยู่ทุกวัน เราไม่ได้ขอคำสรรเสริญไม่ต้องการใครมายกยอ แค่ขออย่าดูถูกคนที่ยืนแทนพวกคุณตรงนี้ ถ้าแผ่นดินยังชื่อว่าบ้านถ้าคนข้างหลังยังหลับได้ดี เพราะมีใครยืนอยู่ข้างหน้า ตรงนี้คือเหตุผลที่เรายืน คือเหตุผลที่เรายืน ไม่มีใครอยากตายแต่มีบางอย่าง ที่ยอมถอยไม่ได้ ถ้าวันหนึ่งคุณถามอีกครั้งว่าทหารมีไว้ทำไม ขอให้จำภาพคืน นี้ที่ชายแดนยังมีคนยืนอยู่ เราไม่ได้ขอคำสรรเสริญไม่ต้องการใครไม่ไว้ยอแค่ขออย่าดูถูกคนที่ยืนแทนพวกคุณตรงนี้